Again through all the pain. It's easy for now, but I still feel the same. Yeah, I still feel the same.
สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ นี่ <laughs> อันนี้พี่อ้อยเพิ่งจะคุยกับน้องได้2 วันเนาะ น้องฐานิตนะคะ แม่บ้านเกษตรพอเพียงเนาะ ก็ เห็นน้องปลูกว่านนะคะ เป็นว่านไม้มงคลนะคะ ว่านสี่ทิศ พี่อ้อยก็เลยถามน้องว่ามีหัว แบ่งขายไหม เพราะว่าจริงๆแล้วพี่อ้อยเคยปลูกนะคะ เคยปลูกตอนอยู่บ้านเก่าเนาะ คือพี่อ้อยชอบว่านสี่ทิศมากๆเลย คือเขาสวยนะคะ ดอกออกมาเนี่ยสวยงาม แล้วก็ของพี่อ้อยปลูกอ่ะเป็นดอกสีชมพูเนาะ ดอกจะใหญ่มากๆเลยนะ ก็พอดีเห็นน้องเนาะ ก็เลยทักน้องไป น้องบอกว่าให้พี่อ้อยส่งที่อยู่ไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวน้องจะส่งมาให้เนาะ พี่อ้อยก็ถามน้องว่า ให้คิดตังไปเนาะ เพราะว่ามันไม่ใช่หาซื้อได้ง่ายๆนะคะ ถ้าไม่นั่นจริงๆเนาะ น้องขุดมาใหม่ๆเลยนะคะ น้องบอกว่าไม่เป็นไร อยากให้พี่อ้อยแบ่งให้พี่อ้อยไปปลูกนะคะ อยากแบ่งให้พี่อ้อยไปปลูก น้องก็มีขายของด้วยนะคะในช่องเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะลงลิงก์ไว้ให้น้องใต้ช่องเลยนะคะ เพราะว่าน้องฐานิตนะคะ แม่บ้านเกษตรพอเพียงเนาะ น้องจะมีน้ำปลาหวานนะคะ มีน้ำปลาหวานแล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาล อาจจะส่งหรือไม่ส่งทักคุยกันได้เนาะ แล้วก็จะมีพวกอาหารทะเลนะคะ อาหารแห้งเนาะ อาหารทะเล อันนี้น้องแยกสีมาให้เลยนะ อันนี้เป็นสีโอรสนะคะ หัวเล็กเนาะ อันนี้ น่าจะเป็น สีแดงเท่าที่พี่อ้อยเห็น ในรูปที่น้องถ่ายมาเนาะ คือน้องเขียนมานะคะ แต่ กลับหน้ากลับหลังเนาะ สีเลือนไปนะคะ น่าจะเป็นสีแดงอะที่สีแดงใช่แล้วค่ะ สีแดง นะคะ เป็นว่านสี่ทิศนะคะ เป็นว่านไม้มงคลเนาะ ถ้าใครปลูกแล้วดอกสวยดอกงามนะคะ ก็จะมีโชคมีลาภเนาะ ก็พี่อ้อยทำคลิปสั้นๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องๆนะคะ ที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะไปปลูกเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาลงดินเลยเนาะ พอดีอยู่หน้าบ้านเนาะ ก็เลยจะเห็นว่าพี่อ้อยถ่ายคลิปอยู่ข้างนอกนะ มีถัง <laughs> ถังอันนี้เป็นถังใส่ผงซักฟอก ก็ ขอบคุณน้องนิตนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวพี่อ้อยลงลิงก์ไว้ใต้คลิป แล้วก็ฝากน้องๆไปติดตามช่องน้องนิตด้วยนะคะ น้องฐานิตเนาะ แม่บ้านเกษตรพอเพียงนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ